ครับพอเคลื่อนที่เข้าไปถึงที่กำบังแล้วนะครับ เราจะทำการส่งสัญญาณนะครับให้เพื่อนนะครับเคลื่อนที่ขึ้นมาต่อได้ นะครับโดยจะทำการ ยิงนะครับคุ้มกันให้ก่อนนะครับ พอวางตัวเสร็จก็จะยิงบังคับนัดหนึ่งนะครับก่อนที่จะให้สัญญาณเพื่อน นะครับตามขึ้นมานะครับ ทหารหน่วยนี้เราได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับโดนยิงก็ไม่ตายนะครับ ต่อเป็นการเข้าใกล้พื้นที่นะครับของข้าศึกเราจะทำการเข้าพื้นที่ไปนะครับโดยทำตัวให้ต่ำที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ข้าศึกทำการ ยิงตอบโต้กลับมาโดนเราได้นะครับ ด้วยวิธีการคลานเข้าไปนะครับ ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่เท่าไหร่นะครับเราจะทำตัวให้ต่ำที่สุดนะครับจนกว่าจะไปถึง แนวนะครับที่เรา เข้าโจมตีและตะลุมบอลข้าศึกได้นะครับต่อไปเป็นการคลานต่ำไปแล้วนะครับ หูนี้ต้องแนบชิดกับพื้นนะครับ พอได้ถึงที่หมายแล้วนะครับต่อไปผู้บังคับหมู่จะเป็นการออกคำสั่ง ว่าจะให้ทำยังไงต่อนะครับ เสร็จแล้วออกคำสั่ง ตะลุมบอลนะครับ ว่าข้าศึกกระสุนหมดนะครับให้ข้าศึกยิงจนกระสุนหมดเราก็จะสั่งตะลุมบอลนะครับ ชุดนี้ท่านได้คัดสรรแต่ใดมานะครับโดนยิงก็ไม่ตายนะครับ เป็นหน่วยทหารธรรมชาติ พอเรายึดที่กำบังได้นะครับเราก็จะทำการเคลียร์อาวุธยุทโธปกรณ์ของข้าศึกนะครับและจัดชุด ระวังป้องกันนะครับก็ไปเคลียร์ทาง ด้านหน้านะครับพื้นที่ด้านหลังของข้าศึกไว้นะครับเผื่อจะมีข้าศึก ที่เป็น อยู่เหนือของข้าศึกส่งทหารเข้ามาซ้ำได้นะครับ แล้วเมื่อเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยกธงสูงขึ้นนะครับ โดยที่เราได้รับชัยชนะนะครับ ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหลือนะครับของข้าศึกเราก็จะทำลายนะครับด้วยการลากสายระเบิด กลับมานะครับ ให้สัญญาณจุดระเบิดเข้าที่กำบังนะครับ อันนี้คือยิงซ้ำอีกทีนะเผื่อ